อย่างในปัจจุบันที่รัฐบาลได้มีการนำร่องโครงการ Phuket sandbox นะครับอาจารย์และมีแนวโน้มที่จะมีการเปิดประเทศในอีก120วันอาจารย์มองว่าในกรณีแบบนี้ครับการบริหารจัดการของภาครัฐเนี่ยมีความเป็นไปได้ไหม และรัฐควรสร้างสมดุลระหว่างการฟื้นฟูเศรษฐกิจกับการลดการแพร่ระบาดในประเทศอย่างไรครับอาจารย์
ผมว่าคำถามนี้ก็ทุกคนน่าจะมีคำตอบอยู่แล้วเนาะ ผมว่ามันณตอนนี้มันเหมือนการทำงานที่มัน กับหัวกับหางอะนะครับมันเหมือนกับหัวกับหางกันอยู่ จริงๆแล้ว ผมเชื่อว่ามัน step ต่างๆมันค่อนข้างที่จะเป็น มันค่อนข้าง simple อยู่แล้วอะเนาะนะฮะถ้าเราต้องการที่เราจะเปิดประเทศนะครับ แน่นอนว่าเราก็ต้องสร้างภูมิคุ้มกันให้ได้ในระดับที่ค่อนข้างมากเสียก่อนนะครับเพราะนั้นคือความมั่นใจของคนที่จะเข้ามา แล้วก็ในเรื่องของความปลอดภัยในเรื่องของอะไรต่างๆด้วย ทีนี้ประเด็นคือณวันนี้เนี่ยมันเหมือนกับเราพยายามที่จะเปิดประเทศในขณะที่เรายัง เรียกว่าทำ step แรกยังไม่สำเร็จอ่ะมันเหมือนการข้ามขั้น นะครับเพราะถ้าถามผมแล้วเนี่ยมัน ถามว่าสำเร็จไหมก็เป็นไปได้มันอาจจะสำเร็จนะครับแต่ว่าผมก็มองว่ามันอาจจะสำเร็จแบบกระท่อนกระแท่นอาจจะไม่ได้มีประสิทธิภาพมากเท่าไหร่ นะครับผมว่าจริงๆแล้วสิ่งที่รัฐควรโฟกัสวันนี้ก็คือการในเรื่องของการ จัดหาวัคซีนนะครับ จัดหาวัคซีนให้เร็วที่สุดแล้วก็เร่งในเรื่องของการฉีดวัคซีนให้เร็วที่สุดนะครับ การจะ ควบคุมนะฮะการจะ shutdown การจะปิดอะไรต่างๆเนี่ยจริงๆถามว่าทำได้ไหมก็เป็นเรื่องที่ทำได้เพียงแต่ว่า คุณต้องมี solution ให้เขา นะครับสมมุติว่าถ้าวันนี้เนี่ยคุณบอกว่าคุณจะ shutdown กรุงเทพ คุณทำได้แต่ว่าคุณควรจะมีวัคซีน นะฮะคุณถ้าคุณมีวัคซีนอยู่วันนี้ในมือนะฮะคุณสามารถหาวัคซีนมาได้ในมือเยอะๆวันนี้คุณอาจจะ shutdown กรุงเทพโดยคุณไม่ต้องใช้คำว่า shutdown ก็ได้คุณอาจจะใช้คำว่าคุณจัดแคมเปญ นะฮะแคมเปญ 2 weeks vaccination ลักษณะแบบนี้แต่คุณบอกว่าให้ปิดหมดเลย ร้านค้าร้านอาหารทุกอย่างปิดหน่วยราชการทุกอย่างปิดทุกคน หยุดงาน2อาทิตย์แต่2อาทิตย์นี้ให้ทุกคนมาฉีดวัคซีน นึกออกไหม แบบนี้มันก็ทำได้แล้วถามว่าพอหลังจาก2อาทิตย์นี้ คุณก็เปิดไปเลย นะครับซึ่งผมว่ามันน่าจะ work กว่าด้วยซ้ำนะฮะแต่วันนี้เราพยายามปิด โดยที่มันเหมือนกันปิดโดยที่เราไม่มี solution แต่เขาถ้ามองในมุมรัฐบาลก็เข้าใจผมมอง2มุมนะถ้ามองในมุมนั้นผมก็เข้าใจว่าโอเคณวันนี้อาจจะไม่มีหนไม่มีวิธีการอะไรที่จะทำนอกเหนือจากว่าโอเคปิดเพื่อที่จะป้องกันการระบาดเพิ่มเติมนะครับแต่ว่าถามว่ามัน ไม่ใช่การแก้ปัญหา นะครับมันเป็นการ เรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนพยายามที่จะ หยุดปัญหา แต่มันก็หยุดไม่ได้อยู่ดี นะครับในความรู้สึกผมเป็น